อะลัยกุมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับ วิธีผสมนะครับ น้ำหมัก สูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ <coughs> ก็ ขวดนี้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ คือน้ำหมัก ที่ผมนะครับผมจะเทนะครับ น้ำหมัก ขวดนี้นะครับ ครึ่งหนึ่ง นะครับ ลงมา ใส่ในขวดนะครับ ขวดโค้ก แล้วก็ผสมน้ำนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีน้ำนะครับ เดี๋ยว วิธีการ ผสม ช่วงฉีดพ่นลำต้นนะครับ ผมจะทำคลิปให้ให้ ได้รับชมนะครับ ก็ ขวดหนึ่งนะครับ ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็โอเคนะครับ ราคาไม่สูงเกิน เพราะว่า น้ำหมักกว่าจะหมักได้ก็ใช้เวลานานนะครับ ก็ดีกว่าไปใช้เคมีนะครับ ถึง การใช้งานการใช้ก็ ยางก็ น้ำยางจะข้นขึ้นนะครับ น้ำยางก็ออกเพิ่มขึ้น เปลือกยางจะนิ่ม นะครับ นี้ผมจะให้ดูนะครับ วิธีการที่ผมจะ นำ ไป ก็เป็นขวด อี เอ็ม นะครับ แกลลอนนะครับ แกลลอน อี เอ็ม ผมก็ผสมดินแดงใส่ในนี้นะครับ เมื่อก่อน นี่นะครับ น้ำหมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครที่ทำขี้ยางก้อนถ้วยนะครับ ก็นำไปหยดหยด ใส่ ขี้ยางก้อนถ้วย ขี้ยางจะไม่ไม่เหม็นนะครับ แทนน้ำกรดได้ ผมจะทาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทาดูนะครับ ก็การทาก็ประมาณ สิบห้าวันนะครับ ทาครั้งหนึ่งหรือว่า ทาทุกอาทิตย์ก็ได้นะครับ ทาตรงแผลกรีด ทาให้ชิด รอยกรีดเลยก็ได้นะครับ นะครับ เพราะว่า น้ำหมักมันจะซึมเข้าไปนะครับในท่อน้ำยาง แล้วก็ซึมเข้าไปใน เนื้อเยื่ออ่อน ทำให้ เนื้อเยื่องอกออกมาเร็วนะครับสีจะเห็นได้เลยจะเห็นได้ชัดนะครับว่าหน้ายางจะเป็นสีน้ำตาลรอยกรีดนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเร็ว ถ้าเราใช้ น้ำหมักทาหน้ายางนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดินแดงหรือว่าเมทาเล็กซิลนะครับ ในการทา เพื่อรักษาหน้ายางนะครับ นะครับ รอย รอยที่กรีดนะครับ ที่ผมทาไว้ครั้งก่อน เนื้อเยื่อที่งอกออกมานะครับ ตรงปุ่ม ที่กรีดเข้าเกณฑ์ เนื้อเยื่อจะนูนขึ้นมาเลยนะครับ จะนูนขึ้นมา เพื่อ ปิดแผลที่บาด และเนื้อไม้ก็ไม่เสียหายด้วยนะครับทาอย่างนี้ มันก็ง่ายนะครับ ก็ดี ใครที่ไม่ ไม่ได้พ่นนะครับเพราะว่าบางพื้นที่มันเป็นที่เขาที่ควรนะครับ ทางใต้จะเรียกควรนะครับ ทาง ทางอีสานจะเรียกภูเขาเรียกภูกันนะครับ ก็ เป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับ แผลบาดที่ผม ทาไว้ครั้งก่อน ครับ แผลเริ่มงอกออกมาเร็วมากนะครับ ทา มันจะไปบำรุงเปลือกนะครับบำรุงท่อน้ำยาง สร้างน้ำยางใหม่ขึ้นมา รอยแผล ที่เกิดจากการกรีดบาดหน้าสูงนะครับน้ำยางมันไหลเร็วเรา จะกรีด บาดง่ายแต่ถ้าเราพอเราเริ่มมองเห็นเราก็จะกรีดไม่บาดนะครับ เป็นตุ่มเป็นตาแล้วก็จะกรีดบาดน้อยหนึ่งนิดเดียวนะครับ หน้ายางจะ สวยดีนะครับถ้าเรา ทา อยู่ตลอด แดดร้อนนะครับก็ ไม่ทำให้หน้ายางยุบ เพราะว่าแดด แดดร้อนทำให้หน้ายางยุบได้นะครับถ้าเรา ไม่ทาหน้ายางนะครับ กับ ดินแดงหรือว่า เมทาลักซิลนะครับ เมทาลักซิลผมก็ ไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วนะครับเพราะว่า ติดกับดินแดงนะครับถ้าผมใช้ น้ำหมัก จุลินทรีย์ ของอาจารย์ต้น สูตรสองนะครับ ทางนี้นะครับ มันไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรเลยนะครับ ของที่เรา ทำมาผลิตมาจากธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นเคมีมันก็ ต้องทำใจนะครับ ทาไป จะทาตรงแผล ที่เคย กรีดมาเป็นเดือนก็ได้นะครับ เนื้อเยื่อที่มัน แตกแล้วมันเป็นร่องเป็นร่อง อ่ามันจะดูด น้ำหมักเข้าไปเองนะครับ แดดตรงนี้แรงนะครับแดดเผาหน้ายางก็หน้ายางจะไม่หน้ายางก็ไม่ยุบนะครับ เมื่อก่อนหน้ายางจะยุบ ตอนที่ โดน โดนแสงแดด ทาง่ายๆนะครับ น้ำหมักที่มันหยดลงพื้นก็ จะเป็นปุ๋ยให้กับ ยางอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าได้ฉีดพ่นผมว่า ยางจะออกดีกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ยางก็ต่อยอดใหม่นะครับ หลังจากที่ฝนตกให้ ก็ยางจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ดีที่มี น้ำหมักของอาจารย์ต้นมาช่วยนะครับก็ ทำให้ <coughs> ยาง ยางออกดีขึ้น ถ้าไม่ต้องไป พิถีพิถันอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆมาก ตรงนี้แดดแดดจัดนะครับแดดจัด ดูหน้ายางนะครับ หน้ายางไม่ยุบเลยนะครับ ตรงแผลที่ นี่เราใจจะได้เดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดๆนะครับ นี่คือปุ่ม ปุ่มที่กรีดบาดนะครับ แล้วก็นี่ปุ่มเก่าที่ผมใช้เมทาเล็กซิลกับดินแดงทานะครับ ยังปิดไม่สนิท แต่ตรงที่ใช้น้ำหมักนะครับ ใกล้จะปิดสนิทแล้วนะครับ อ่านี่ก่อนนี่หลังนะครับ ก่อนยังไม่ปิดเลย ทีหลังนี้ จะปิด นะครับเหลือนิดเดียว เนื้อเยื่อจะนูนขึ้นมาเลยนะครับเห็นได้ชัดเลย นี่ครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ใช้ สิ่งที่จะทำให้ยางพาราของเรานะครับ ยั่งยืน ก็อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับ เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ เป็นฟอง ทาแล้ว หน้ายาง ออกสีน้ำตาลเร็วนะครับ เนื้อเยื่อ แก่เร็ว ต้นเล็กๆขนาดนี้ก็ ทาไปเลยนะครับ มันหยดลงพื้นก็ ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม สนใจก็เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นะครับ ให้เบอร์โทรอาจารย์ต้นไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มี เก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับนะครับวิธี การทาน้ำหมักอาจารย์ต้นนะครับ ก็ จะ ได้ไป ใช้ได้ถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ